สวัสดีครับ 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 ตอนนี้อยู่กับแม็กนะครับ ในช่องตามควายนะ รอบนี้มาที่ทุน 3,000 บาทนะครับพี่ๆมาดูกันว่าวันนี้เราจะเล่นได้เท่าไหร่ วันนี้มี ลองเล่นมาดู ผมว่า แทงไม้2อ่ะ เข้านะ เข้าดีด้วย แทงไม้2ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะเล่นยังไงหาห้องเล่นกันครับ ห้องหนึ่งเป็นยังไง ห้องหนึ่งสวยนะ แต่ไพ่จะหมดแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหมไพ่หมดแล้วจริงด้วย แทงไม้2มันต้องเป็นห้องย้ำสีอ่ะพี่ ไม่มีอ่ะ อันนี้เราลองมาเล่นช่วงประมาณเช้าๆดูนะครับ ลองดูมาห้อง2ก็ได้มะ พอได้อยู่หรอก พอได้นะ ใช้คำว่าพอได้ ลองดูก่อนครับไม้นี้จะยังไง ยังไง น้ำเงินไหมหรือแดง มาดูครับ ไม้2จะเป็นยังไง อะไรอะ ใครล่ะอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้โห ป๊อกแปด ทำอะไร พังเลย อ๋อ เช็ด เซ็นเซอร์ ยังไง โอ้ไปห้องอื่นดีกว่าพี่งั้น ถ้ามาทรงนี้ แต่ห้องเมื่อกี้สวยนะมาห้อง4ครับมา พอได้อยู่ ห้อง4พอได้อยู่ ไม้2ยังไงรอมันตัดไปน้ำเงินก็ดีครับพี่ เดี๋ยวเราจะเล่นไม้2น้ำเงินนะ อัดน้ำเงิน เทคนิคนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะ ลองดู มาครับ ตัดน้ำเงินมาแล้ว ห้องนี้ยังเป็นห้องย้ำสีอยู่นะ โอเคมา สวย ดูก่อนพี่ ว่ายังไง น้ำเงินก็ดีครับป่ะ เราไปเลย 1,000 บาท มา เนี่ยฮะ เล่นไม้2 เล่นไม้2เอา เนี่ย มันซ้ำ มัน เนี่ย มันยังมีย้ำอยู่เห็นไหม มีแค่แหว่งมา2อันเนี่ย ลองดูครับ มีเปอร์เซ็นต์ออกเยอะกว่า เล่นอย่างนี้ดีกว่า โอ้ ยังไง ขอแต้มอีกหน่อย นั่นแหละ โอเคสวย เนี่ย นะครับเราก็รอไปฮะรอครับพี่ๆรอเลยรอมันตัดมาแดงครับ ง่ายๆ ไม่ต้องลงทุกไม้ รอมันตัดมาแดงโอ้ไม้นี่แดงก็สวยนะเอาจริงๆแต่ไม่ครับเราเล่นเหมือนเดิมครับเล่นไม้สองเอา อ่ะยังไงฮะ เทคนิคนี้เล่นสัก 2-3 ไม้แล้วก็ลุกได้เลยครับเพราะได้เป้าแล้ว จับจังหวะเทเอาจับจังหวะอัดเอาครับ ไงตัดมาแดงนะครับ3 2 1ครับนี่ไง เอาไม้นี้ก็เสี่ยงอยู่นะเอาจริงแต่เรายังขอเล่นดูฮะขอดูหน่อย น่าเล่นอยู่ฮะ เพราะว่าทึบกำลังปิงปองปะได้ต่อไม่ขีดด้วยไปครับอีก 1,000 บาทครับ ไปที่แดงนะ ดูซิดูซิเข้าไหมเข้าไหม เทคนิคนี้อ่ะต้องหาห้องที่มันแบบมันย้ำสีอย่างต่ำๆคือ2หรือ3ไม้นะ ที่ผมแนะนำ เอาลดแต้มหน่อย โหเพิ่มแต้มให้อีก โอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้ามาทรงนี้เหรอ หุ้ย ไปแดงเลยครับพี่ๆอ่ะขอทบไปนะสัก500 บาท อ่ะทบเลยทบเลย ดูซิจะเข้าไหม ถ้ามาทรงนี้อ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นปิงปองพี่มันจะไม่ค่อยย้ำหรอก เดี๋ยวนี้เล่นยากครับต้องจับทางเอาหรือไม่ใครอยากรอไหมนี่ก็รอได้ฮะไม่มีปัญหา แต่นี่มาทำคลิปครับอยากลองเล่นดู ยังไง โหชนว่ะ อยู่เป็นจัด <laughs> อ่ะรอนะครับรอดูแต่ถ้าให้ผมเล่นนะผมจะเล่นแดงเหมือนเดิม แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าบางทีไพ่มันชนแล้วไพ่มันจะเปลี่ยน เมื่อกี้หน้าไปแดงนะ เพราะว่าดูจากสถิติ ทึบเนี่ย ทึบมันเคยมันตัดไม่น่าจะเกิน3แต่ว่าเมื่อกี้มันชนแล้ว เนี่ยเห็นไหม อ่ะลองดูรอก่อน ไปแดงก็ดีครับ จะได้ต่อปิงปองเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อ่ะมาหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย7แต้ม นั่นไงเห็นไหมผมว่าไพ่มันเปลี่ยน <laughs> เนี่ยเวลาชนเนี่ยส่วนใหญ่รอดีกว่าพี่ เนาะเอาเป็นรอดีกว่า แน่จริงก็น้ำเงินอีกดี อ่ะผมขอไปน้ำเงินแล้วกัน1,000ไม่อยากตามชาวบ้านนะชาวบ้านเขาไปแดงหมด มาขอเล่นน้ำเงินแล้วกันครับพี่ๆเพราะว่ายังไงน้ำเงินกับแดงเท่าๆกันอยู่ แดง14ไม้น้ำเงิน13ไม้ชน2ครับ รอบที่29มาดูกัน ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ฮะ โอ้ โห ขนาดนั้นเชียว อย่าบอกนะว่าจะยอมสีอีก <laughs> อ่ะครับไปที่แดงครับพี่ๆมา ผมว่า ไม้นี่แหละ เหมือนเดิมนึกว่าจะปิงปองสุดท้ายก็ย้ำสีเหมือนเดิมโอ้ย อ่ะมาครับไปที่แดงครับเทที่แดง 2,000 บาทนะ ดูกันดูกัน เออสวย โอเค แผนย้ำสีเรายังเข้าดีอยู่ครับ สังเกตที่ ทึบนะครับกับโป่งผมว่าน่าเล่นนะ ถ้ามาทรงนี้เนี่ยหยอดไปเบาๆก่อนก็ได้พี่ อ่ะหยอดน้ำเงินไป200ครับหรือ100ก็ได้ถ้าทุนเท่าผมนะ ถ้ามันตัดมาน้ำเงินก็ดีครับถ้ามันตัดมาน้ำเงินก็ดีจะได้อัดน้ำเงินไม้2ไปเลย ไม้ต่อไป โอ้ย เอ้าปอก9แล้ว โอ้โหแข็งมากครับ แข็งมากแข็งมาก เจออย่างนี้แหละพี่ทั้งวันเลย99อย่างนี้เลย ลงเสมอนี่รวยอยู่นะ อ่ะรอครับรอถ้ามันชนเหมือนแผนที่เราคุยกันไว้ ถ้ามันชนเราก็รอ อ่ะตัดมาน้ำเงินหน่อยแล้ว ตัดมาน้ำเงินหน่อยตัดมาน้ำเงินหน่อย โหเอ็ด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 จัวแปด อ่ะรอครับรอรอรอ รอรอรอมันเป็นจุดตัดครับ3-3แล้ว เนี่ยมันเป็นจุดตัดเนี่ย รอก่อนครับรอก่อน ยังไงน้ำเงินมาก็ดี น้ำเงินมาไหม สังเกตที่ทึบกับโปเอ้ยสังเกตที่ทึบกับไม่ขีดนะครับดูสลับกันอยู่ตอนนี้มาทางไหนก็ได้ตอนนี้ จะตามทางนั้น รอไปเลยรอไปเลยไม้นี่50-50ครับเนี่ยคนลงเขายังลังเลเลย ไปทางไหนดี เอ้ยน้ำเงินโอเค โอเคโอเค ไปครับ น้ำเงินไม้นี้ครับเห็นไหมครับสังเกตที่ทึบเห็นไหม กำลังปิงปองและย้ำน้ำเงินด้วยไปครับพี่ๆใส่เลยละกัน 1,500 ครับ ไปที่น้ำเงินฮะ 1,500 มาลุ้นกันจะมาไหมจะมาไหม โอ้โห เป๋จนได้ <laughs> เอา ย้ำแดงอีกทีนึงครับ เท่าเดิมครับ 1,500 นะ อ่ะไม้สองไหม ไม้สองไหม โห ไพ่มันชนจนเปลี่ยนหมดแล้วพี่ ไม่น่าชนล็อกสองเนี่ย มาชนตอนเราเล่นด้วยนะ โอ้โหป๊อกแปด โอเคสรุปจะปิงปองใช่ไหมเนี่ย หรือยังไง มันจะปิงปองหรือมันจะย้ำสีเนี่ยเอาถ้าปิงปองก็ไม่ต้องไปขัดใจมันพี่ไป ไปเลยไปเลย ไปที่แดงครับ เทสักสองไม้สามไม้ติดนี่คือได้เลยนะลุกเลยนะ เอามาดูครับถ้าจะปิงปองก็ไป มาดูสิว่าจะได้ไหม เล่นสดๆให้ดูเลยครับเสียก็คือเสียได้ก็คือได้นะ โถปิงปอง เอา ไม่ต้องไปดูแล้วครับฝั่งนี้อันนี้ดูค่อนข้างที่จะ อันนั้นละน่าจะพังละไปที่น้ำเงินครับ ไปเลย น้ำเงินครับเทไปเลยของผม มา โอ้โห 3แต้ม โอ้โห สวย โอเคมา กลับขึ้นมานะฮะ ไม่ต้องไปคิดเยอะครับ ถ้ามันจะมาส่งปิงปองแบบนี้ก็ไปต่อเลยครับพี่ๆ อ้าว ไป 2,000 เอายังไง มาไหมมาไหม มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้ โหป๊อกแปด โอเค ย้ำสีซะงั้น <laughs> โอ้เสี่ยงมากเลยนะเล่นเนี่ย แนะนำอย่าเล่นแบบนี้นะพี่หมายถึงว่า อย่าเทมั่วซั่วแบบผมนะแต่ผมว่าถ้ามันดีอ่ะก็คือตอนแรกมันย้ำสีมาดีๆอ่ะ ขอรอแล้วกันครับดูว่ามันจะปิงปองต่อไหม แดงหน้ามาอยู่นะ แนะนำเป็นอัดดีกว่า โอ้ อุ้ย6แต้ม อุ้ยน้ำเงินดีนะไม่ได้เทแดงเมื่อกี้ <laughs> เอายังไงยังไง โอ้ยขอแดงแล้วกันครับ ผมว่าน่าจะตัดไม่เกิน3หรอกอ้าวไปพี่จัดไป 1,500 อีกแล้ว <laughs> ดูที่กลับมาได้ไหม เอาไปครับยังเชื่ออยู่ ว่าห้องมันจะไม่ได้ต่างไปจากนี้หรอก แดง19น้ำเงิน18ครับมันสูสีกันนะพี่ตั้งแต่เราเล่นมาเลย แดงขึ้นนำน้ำเงินก็ไล่ตามมาแดงขึ้นนำอีกน้ำเงินก็ไล่ตามมาอีก โอ้อย่าบอกนะ โอ้ย5แต้ม เอ้ยโดนเหยียบหัว โอเค4เอาจัดไปครับพี่ๆน้ำเงินครับ เอาไล่ตามมาหน่อยเอาไป 2,000 แล้วกัน มา สำหรับคนไม่อยากนั่งเล่นนานนะหาจับจังหวะเทเอาเทเข้าปุ๊บลุกเลยอย่างไม้นี้ครับถ้าผมเข้าผมลุกเลยนะพอเลย มาครับ ไม่แย่ครับ7โหยอันนี้แย่ละ <laughs> โอ้โหโดนมันเหยียบคืน โธ่ ไปน้ำเงินฮะ น้ำเงินฮะน้ำเงินฮะ เกือบหลับหลายรอบแล้วเนี่ยเกือบหลับหลายรอบแล้วเนี่ย เอา ดูสิพี่จะมาไหม อย่าลืมครับ น้ำเงินกับแดงมันสูสีกันเดี๋ยวมันจะไล่ขึ้นมาอยู่เอา มา โห7แต้ม โดนเหยียบคืน โอเค โหเล่นบ้าพลังมากเลย <laughs> เอา ขนาดนี้แล้วพี่ ขนาดนี้แล้วเอาไปครับ น้ำเงินไปเลย ขอเทไปเลยแล้วกัน มาครับ ได้เลย โอ้ โอ้ โอเคสวย เมื่อกี้ถ้าใครบ้าจี้เดี๋ยวได้ลงแดงนะ <laughs> เอายังไงสิ ไม้นี้เหรอไม้นี้อยากเล่นน้ำเงินน่ะพี่เอาจริงๆนะ ไปเลยแล้วกัน1,000ครับน้ำเงิน 1,000 บาทไม่ต้องลงเยอะนะ อีกสักรอบสิ เห็นไหม น้ำเงินกับแดงมาเริ่มเท่ากันละเนี่ยน้ำเงินกับแดงเริ่มเท่ากันละ ตอนนี้อ้าวป๊อก9แล้วครับ โอเคสวย เนี่ยตอนนี้พอแล้วครับ ได้แล้วครับกำไร เนี่ยบวกมา 1,700 แล้วพี่อย่างครับชิวๆครับ ไม่ชิวนะ <laughs> บางคนไม่ชิวนะแต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยต้องจับจังหวะนี้อย่างห้องนี้เล่นได้ฮะเนี่ยห้อง 403 เนี่ยมันย้ำสีบ่อยๆเนี่ยพี่รอลงไม้2เนี่ยกำไรเลย ไม่เป็นไรครับรอบนี้บวกมา 1,700 ดีกว่าลบครับ โอเคครับสำหรับพี่ๆคนไหนอยากเข้ากลุ่มนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ แล้วฝากกดติดตามเพจใน Facebook ด้วยนะฮะผมสร้างเพจมาแล้วนะเพจตามควายนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบวกมา 1,700 แล้วพี่สุดยอดไปแล้วบ๊ายบาย